กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วนะครับพูดถึงคุณค่า ของสถานีรถไฟกรุงเทพไว้สองประการและยังขาดอีกหนึ่งประการนะก็คือประการที่สามเนี่ยนะครับก็คือคุณค่าในฐานะที่ยังเป็นสถานีรถไฟในการขนส่งมวลชน ยังรับใช้การคมนาคมขนส่งจนถึงปัจจุบันเป็นศูนย์รวมการคมนาคมชานเมืองและก็ภูมิภาค นะตอนนี้ดอกเตอร์ประภัสยังกล่าวว่า ถ้าสถานีรถไฟกรุงเทพยังถูกใช้งานอยู่ ทั้งสามข้อนี้เนี่ยจะทำให้เป็นหัวลำโพงที่มีที่เอ่อเป็นหัวลำโพง เป็นมิวเซียมที่มีชีวิตนะฮะก็เป็นทั้งใช้งานอยู่ด้วยแล้วก็เอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์ไปในตัวด้วย นะ เอ่อดร.ชาตรีแล้วก็ดร.ประภัสเนี่ยได้ยกตัวอย่างการพัฒนาสถานีรถไฟในต่างประเทศทั้งที่ยังใช้งานอยู่แล้วก็เลิกใช้งานแล้วมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งสถานีรถไฟในญี่ปุ่นฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาซึ่งแต่ละสถานีเนี่ยมีแนวทางการพัฒนาแตกต่างกัน แต่การพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยสอดคล้องสอดรับกับบริบทและก็ความต้องการของแต่ละท้องที่ซึ่งวิทยากร ตรงนี้เนี่ยก็ได้เขาก็ได้เหมือนกับว่าชี้แนะแนวทางและก็ประโยชน์การพัฒนาสถานีรถไฟต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยนะสามารถนำมาเป็นโมเดลมาปรับใช้กับบ้านเราได้ด้วยนะครับซึ่งเนี่ยผมดู รายการหรือดูข่าวมาเร็วๆนี้นะ เขาบอกว่ารถ ทางรถไฟ เนี่ยเขากำลังสร้างมันทะลุไปได้หลายประเทศเลยนะ นะเข้าเข้าลาวเข้าจีนไปรัสเซียอ้อมเนี่ยจากจากบ้านเราเนี่ยจากเมืองไทยเนี่ย ทุกถ้าในอนาคตต่อไปนั่งรถไฟแทบจะเที่ยวได้ต่างประเทศเลย นะครับแต่รายละเอียดจำไม่ได้นะแต่ว่าไปติดตามกันต่อไปแล้วกัน นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกันวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ